สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีพี่ๆชาวดูกูแดกชาวจันทบุรีทุกคนกับพวกเราชเวลองตอบกลับครับผมขอเพลงเข้ามาได้เผื่อว่ามีใครอยากฟังเพลงอะไรแนะนำเข้ามาได้ลองแนะนำมาดูก่อนพวกเรายินดีจัดให้ครับผมลุยกันต่อมา
ผมเขียนไม่เสร็จนะทุกๆคนในชีวิตผมชีได้ความเหงาความงามทำผมนะเมื่อจำมือแบบนี้ คิดความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงนี้แล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาก็มาถึงสักทีแล้วหายใจ
สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับผมมีหนึ่งบทเพลงที่อยากจะเล่นในค่ำคืนนี้เพราะว่า ดูกูแดกกำลังจะมีคอนเสิร์ตที่จะถึงเร็วๆนี้ก็คือพี่ๆมนัสวีนั่นเองนะครับวันที่เก้าพฤษภานี้นะครับ
ครับผม ครับ
มีหลายเพลงเพราะๆมากๆก็คือครับคนสวยว่าไงฮะขอเพลงเหรอสองร้อยนี่คือต้องกินแก้วไปด้วยใช่ไหม
เฮ้ย
กินแก้ว
ไม่ใช่
ปกติเมาแล้วกินแก้วเข้าไปด้วยไงผมอะ ขออนุญาตชนแก้วคนโสดครับผมมีคนโสดมาเที่ยวไหมวันนี้ชูแก้วขึ้นมาหน่อยแล้วโอเคครับผม เธอยังอยู่ตรงนั้นเธอยังอยู่กับฉัน อยู่ใน ความทรงจำครั้งเก่า ความรู้สึกของตัวฉันนะครับผมจากพี่มนัสวีแล้วก็วันนี้เมื่อกี้มีขอเพลงมา ที่ผ่านมาขอบใจจริงๆกระทิงแดงนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่เบลเล่นให้ฟังเพราะว่าเพลงนี้สูงมากผมเคยปีนเสาไฟขึ้นไปร้องแล้ว
โอ้
ยังสูงไม่เท่ากับเพลงนี้เลยจริงๆสูงมากสูงมากอ่ะเดี๋ยวลองดูพี่เบลลองจัดให้หน่อยนะ
อยู่ในใจ ฉันยังคงรอแค่เพียงเธอ ที่ขอมาขอบใจจริงๆนะฮะ
ไม่ใช่ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาเหรอ
ที่ผ่านมาขอบใจจริงๆสวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยแล้วกันนะครับผมเราจะไม่เล่นเพลงอกหักแล้วนะครับต้องขอโทษด้วยสำหรับใครที่เพิ่งโดนทิ้งมาเราจะไม่เอาใจแล้วนะ
ครับ
เราจะเอาใจคน คนที่มามาเมาแป๊ดในวันนี้
คนเมา
<laughs> ทำไมกูต้องใช้คำว่าเมาแป๊ดด้วยวะเออที่นี่เขาแดกให้ยับหลับนอนร้านนะครับผม
เฮีย เออ
ส่วนใครจะนอนร้านก็นอนไปผมจะกลับไปนอนบ้านนะฮะ โอเคมาเรื่องกันต่อเลย
ฉันจะนกตัวหนึ่งมันถามฉันว่าจะไปไหน ฉันจึงตอบอยาก เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย let's go โอ้ยโอ้ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมเย่โยกไปโยกเอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จับทำไมพี่ต้องจับยังไงก็ต้องจับใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ไอโยโยโยมา
อู้ ฉันเกิดมาเป็นไก่ โดนคนเลี้ยงเอาไว้ วันวันไม่ต้องทำอะไรขอท่าหน่อยมา แค่กินแล้วออกไข่ปอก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 กระตองปอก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 กระตองปอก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 อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีไอ้ป่ามันเอาแล้วอยากมีรถยนต์ อยากมีสุขมีเงินสะสมเจอของแรงแล้วพี่ดิฟมีพี่ชายที่น่ารักขอเพียงรักห้าร้อยบาทนะครับผม
วันนี้น้องนิกด้วยนะฮะ โอ้โห
เชื่อไหม สูงกว่าสุดแต่ใจจะไขว่คว้าอีกแล้วเพียงรักเนี่ย
พี่ร้องเลย
แต่ผมจะสู้เพราะว่า เอ เอส เริ่มโทรมาทวงตังค่าโทรศัพท์แล้วแล้วผมก็ได้มาแล้วฮะ <laughs> ครับผมโอเคมาเพียงรัก
ฉันมีเพียงความรัก อยู่เต็มหัวใจ ว้าวว้าวว้าว
อยาก
มองมอง and my money on my ass Do you want it so long I will back เจ็บแป๊บแต่ก็เจอไม่หันมามองให้พี่สอนไหม
สอนไม่ช้าและไอ้เจ้าหน้าน้อง
จ้า Rubber pack again top again come on bomb baby bomb again
โอเค เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
Party with the party I was such on the night then drink dong ting tong come on but ting tong
เย้เย้ พีเจ
Say me ว่าฉันอยู่อยู่นี้คุยกับฉันแล้วเธอเดินนี้มาเลย